ตอนนี้ก็สาวนุ่นไปแล้วนะคะ ทุกคน ไปทำฟันนะคะ เรานั่งเมาท์มอยกันเมื่อกี้นะคะ ก็เลยไปทำ ก็ คลินิกก็อยู่ตรงข้ามแบบเยื้องๆกับ โลตัสปราสาทเลยนะคะ ทุกคนก็ คลินิกเป็นคลินิกนี้ก็ มีคนทำส่วนมากนะคะ ก็มีคนทำจำนวนก็มีคนทำเยอะเนาะ ก็เป็นคลินิกตอนนั้นเปิดประมาณช่วงเปิดแรกๆนะคะ ก็เลยสาวนุ่นเนาะ ได้มาทำฟันที่นี่นะคะ ก็ทำมาได้ประมาณหลายปีแล้วเลยทุกคนไม่เสร็จสักทีคือล่าสุดเลยอีก1 เดือนนะคะ ก็ หมอจะถอดเหล็กออกเนาะแล้วก็น่าจะใส่เป็น รีเทนเนอร์แทนนะคะ ก็น้องก็ทำนานแล้วเนาะทำตั้งแต่ม.2ไหม จำไม่ได้ม.2ม.3นี่แหละจนตอนนี้แบบอายุ20แล้วอะ ก็นานพอสมควรนะคะเกือบ10 กว่าปีนะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะ เราได้มาทำฟันกับน้องเนาะเพราะว่าเรามาซื้อธุระให้พี่ด้วยนะ ไปซื้อของนะคะมาทำธุระให้พี่เนาะก็วันนี้ไปหลายที่มาก ก็ไปส่งทุเรียนให้พี่ด้วยนะคะ แม่ให้เอาตังค์ไปซื้อทุเรียนให้พี่หนิง เนาะให้ พี่หนิงด้วยนะคะ ก็ต้องไปส่งของให้สาวนุ่นแล้วก็เจ้าชาไทยมาแล้วเจ้าชาไทยจอดอยู่ฝั่งนู้นนะคะหน้าคลินิก ไม่มีที่จอดนะคะ ทุกคน ก็วันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะคะ คลิปแรกอีกแล้วเพราะว่าวันนี้เรายังไม่ได้ลงคลิปเลยทุกคน ก็ดูนะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆข้างนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ตอนนี้สาวนุ่นก็เข้าห้องอยู่นะคะ ไม่นานหรอกค่ะเป็น สียางประมาณ บ่พอ30 นาทีด้วยซ้ำทุกคน นะคะ ก็ดีนะคะที่มาแล้วไม่ค่อยมีคนเนาะ ก็คือทิ้งระยะห่าง กันนะคะทิ้งระยะห่างเอาไว้เนาะ ตอนนี้เราสาวนุ่นนะคะ มาดูกันนะคะว่าสาวนุ่นจะใส่สียางสีอะไรนะคะทุกคน ดูบรรยากาศนะคะ ไปเลย มาต่อกันนะคะ ต่อจากร้านชาบูแล้วก็มาร้านแม่ย้อยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ก็สาวนุ่นไปซื้อยำนะคะยำแม่ย้อยเนาะ ก็นี่นะคะ หน้าร้านเราก็จะอยู่ตรงหนองกังแอนนะคะ ทุกคนก็เป็นร้านประจำของสาวนุ่นเลยนะคะ แล้วก็ ตั้งแต่รู้มานี่ก็คือมีร้านนี้แหละอร่อยที่สุดก็คือเขาแยกน้ำยำเขาแยก หอยเขาแยกแบบเครื่องปรุงให้เราอะทุกคนแล้วแบบ คือดีอะ แล้วแบบน้ำปลาร้าเขาอร่อยแซ่บเวอร์ทุกคนนี่นะคะนี่นะคะป้ายเนาะก็นั่นแหละ ก็เมื่อกี้เราเหาะไปซื้อชาบูให้คนท้องนะเราก็จะไปตามหาทุเรียนให้แม่หนิงนะคะ แล้วก็ ไปตามหาทุเรียนเนาะแล้วก็เราจะไปส่งของแล้วก็ไปซื้อเนื้อย่างไปหลายที่ค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ดูเกือบ3 โมงแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เราไปหา ไว้เจ๊ติ่มกับพ่อด้วยนะ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้แม่ก็ทำยำให้เราอยู่นะคะ ทุกคน เราไม่ลงนะคะ เราขอไม่ลงเนาะเพราะว่า ให้สาวนุ่นลงไปคนเดียวดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราก็จะต้องตะลุยหาทุเรียนอีกนะคะ คือทำไมเปิดแอร์เย็นเทวะ ซับสีพอ ดูแม่นะคะ ตอนนี้ก็ ให้ดูรอบๆข้าง อันนี้ยังไม่ถึงเวลาตะลุยหาทุเรียนนะทุกคน แล้วก็คือต้องลงไปในตลาดอีกนะคะ ไม่แน่ใจว่าได้ลงหรือเปล่าต้องรอดูนะคะ ว่ามันจะมีตามแบบ คือทางออกตลาดเนาะมันจะมีทุเรียนขายนะคะ ก็ มันจะมีทุเรียนขายตามทางอ่ะทุกคนถ้ามีแบบนั้นเราก็จะซื้อตรงนั้นเลยนะคะ ทุกคน รอนะคะรอ ดูผมนะคะผมแบบ จับมัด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 มาแล้วก็วิ่งขึ้นรถมาเลยนะคะ ดูตั้งแต่นันทำสีผมแล้วแบบสีดำมันงอกขึ้นมาแล้วทุกคน ดู <laughs> สีดำงอกขึ้นมาแล้วเมื่อก่อนมันก็เป็นสีนี้แหละตั้งหัวแล้วสระไปสีมันก็ค่อยจางเนาะ น่าว่านันจะไปทับเป็นสีดำแล้วนะคะ น่าว่านันจะไปกลบเป็นสีดำอยู่นะ แต่ว่า นันยังไม่มีเวลาสักทีเนาะช่วงนี้ก็คือ โควิดนะคะ ก็ จะออกไปไหนจากบ้านนี่ก็คือยากนะคะ ก็ด้วยความที่ว่าเรามีลูกอย่างน้อยนะคะ ลูกนั่นก็คือยังเล็กเนาะถ้านันจะออกมาเนี่ยนันก็ต้องแบบ มีคนดูลูกให้นะคะ ทุกคนก็ นั่นแหละเนาะถ้าแม่ไม่อยู่ผัวถ้าแม่ไม่อยู่เสียเอกไม่อยู่นี่นันก็จะเอาไปไว้ให้แม่บ้านทำนบนะคะเพราะปกติส่วนมากเนาะแม่ก็จะไปขนวัวขนควายเป็นส่วนมากนะคะ ทุกคน ก็คือใส่หน้ากากนี่แบบ ป้องกันดีมากเห็นไหมทุกคนนะว่าหน้ากากเนี้ยมันปลอดภัยกว่าหน้ากากแบบอันนี้นะแต่ว่านั้นก็ ไม่ได้ว่ามันไม่ดีนะคะทุกคนแต่แค่มันบางไปนิดหนึ่งเนาะ นั่นแหละ ตอนนี้รอนะคะรอสาวนุ่นเนาะก็คือได้แล้วนะคะ1ชุดนะคะ นี่นะคะ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะมาตะลุยหาของกินกับสาวนุ่นนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรามาถึงร้านชาบูแล้วนะคะ ก็เราจะซื้อ ชาบูให้คนท้องนะคะทุกคนคนท้องอยากกินชาบูนะคะ ตอนนี้เราก็ อยู่สาขาปราสาทนะคะทุกคนดูร้านก็จะเงียบเชียบนะคะ ไม่มีพนักงาน เลย